มาดาวน์โหลดฟอนต์ฟรีกันค่ะ ก็เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าฟอนต์ไทยฟรีแบบในคลิปเลยนะ หลังจากนั้นนะเราก็เลือกตัวฟอนต์ที่เราต้องการนะคะ ตัวนี้มันมีให้เลือกหลายหน้ามากๆเลย คือเดิมก่อนหน้านี้เราอะดาวน์โหลดฟอนต์ของเราไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราเลือกเป็นตัวอันนี้ mini heart เราก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะ แล้วก็เลือกคลิกเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะดาวน์โหลดลงเครื่องของเรา เราก็ไปที่ช่องการเก็บของการดาวน์โหลดนะ ของเครื่องแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการแตกไฟล์ ใช่ แตกไฟล์ก็คลิกตามรูปได้เลยนะคะ อ๋อ มือถือของเรานะเป็น vivo เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro นะคะ เป็นตัว Android นะคะทุกคน หลังจากที่เราดาวน์โหลดและทำการแตกไฟล์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการนำไฟล์พวกนี้เข้าสู่โปรแกรม cap cut กัน เราก็ไปเปิดโปรแกรม cap cut ขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เราก็จะเลือกคลิปของเรามาหนึ่งคลิปใช่ไหม แล้วเราก็จะใส่ข้อความของเราลงไป เราจะดาวน์โหลดมาได้ยังไง เราก็เลือกเลยค่ะ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาแล้ว เราก็เพิ่ม พอเพิ่มเสร็จปุ๊บมันจะเข้าสู่ตรงหน้าข้อมูลดาวน์โหลดแบบนี้เลย แล้วไฟล์ที่เราดาวน์โหลดตัวฟอนต์ลงมา มันจะก็จะไปอยู่ตรงหน้า CapCut ของเรานั่นแหละค่ะ แล้วเราก็เลือกตกแต่งใส่สีเปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์อะไรของเราได้ตามใจชอบเลย อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เราก็จะใส่อีโมจิอะไรของเราไปเพื่อตกแต่งคลิปของเรา หลังจากเราตกแต่งคลิปของเราเรียบร้อยนะคะ เราผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆทุกคนก็ลองไปทำตามกันได้นะคะ